เช็ค ชัวร์ โอน
อ้าวนุชนีซื้อแพ็คมาใหม่เหรอ
ใช่ เราเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลย
ซื้อในเว็บหรือว่าซื้อในเอ่อร้านค้ามันอ่ะ
เราสั่งจากในเว็บบานาน่า
อ๋อ อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณหมื่นหมื่นห้า
อืมแม่เราก็จะซื้อให้พอดีเดี๋ยวเราสั่งในเว็บบ้างนะ
โอเคเลยถ้า
เว็บบานาน่าใช่ไหม
ใช่
โอเค สวยเนาะ
อืม
เออเดี๋ยวไปเรียนก่อนนะ
โอเค
เฮ้นี่รุดนี แกหลอกเราหรือเปล่า ทำไมเราสั่ง iPad ไปแล้วสิบวันทำไมมันถึงไม่มา
เราบอกถูกแล้วนะเว็บบานาน่า
เราก็บานาน่า
ของของฉันเว็บ B A N A N A ของแกเว็บอะไร
B A N A N A S แสดงว่าฉันโดนโกงอะดิ
ใช่
แต่ฉันจ่ายตังค์ไปแล้วนี่
แกจ่ายไปเท่าไหร่หมื่นห้าใช่ไหม
ใช่ อย่างนี้ฉันจะทำยังไงต่ออ่ะ
เราต้องไปแจ้งตำรวจ ค่ะ สุดท้ายนี้ก่อนเราจะสั่งซื้ออะไรเราควรคำนึงถึงความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์นั้นๆนะคะ ไม่งั้นเราจะเสียใจเหมือนนานินะคะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้ออะไร พวกเราควรเช็ค
ชัวร์
โอนพวกเรานักเรียนจิตเรียนวิทยา
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ